หวัดดี ฉันคือรูมิเอง
โอ้รูมี่เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
โทษทีนะเรหวัดดีขอเข้าไปหน่อยสิ
เธอคือรูมี่จาก Huntrix ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ เยอะโอเคโอเคพอได้แล้วจะเชิญเข้าไปเลย
ขอบคุณนะ
โอ้ใครวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหนไม่ทราบเดี๋ยวไปไหนอะ
อะไรเล่า
ที่นี่ต้อนรับสำหรับ K-pop Demon Hunter เท่านั้น
อ๋อโอเคเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูกันแล้วกันนะ
ว้าวว้าวอุ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ย
เยอะ โทษที เชิญเข้าไปได้เลย เชิญเลยจ้า
ฉันอยู่นี่ โอ้ยหวัดดี ฉันโซอีเองจ้าจ้าจ้า
คนที่จะเข้าไปได้ก็จะ ไม่ต้องพูดเลยเฮียผมรู้ล่ะ นี่จัดไปเลยโซเอจัดไป เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเร็วเข้าโซซี ปิดเพลงเดี๋ยวนี้ อะไรอ่ะ
มาฉันจะช่วยฉันด้วยเร เร็วสิช่วยฉันหน่อย
ได้ซูซี่เดี๋ยวฉันเร่งให้นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยออกไปซะ เฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
หวัดดีฉันคือมิราเอง
เธอคือมิราตัวจริงหรือเปล่า K-pop Demon Hunter รู้จักไหม
อะไรฉันรู้จักอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ไงล่ะ เอาฉันจะปิดตาเลยนะ
เฮ้ยเจ๊จะทำอะไรอ่ะ ยังไงเนี่ย
ก็แบบนี้ไงล่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> เป็นไงมั่งอ่ะ
โอ้เจ๊นี่ตัวจริงเลยนี่นาเชิญเลยครับเชิญเลย เฮ้ยแอปเปิ้ลเฮ้ยเดี๋ยวก่อน กินนี่ดีกว่า Yes. สวัสดีครับผมมาแล้วผมคือจีนู จีนูยังงั้นเหรอไม่เคยได้ยินเลยอ่ะนายเกี่ยวอะไรกับ K-pop Demon Hunter ฮะ อ๋อเดี๋ยวจัดการให้ขึ้นแล้วกัน เจ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหายไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันขอตัวก่อนนะ เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะฮัลโหลหวัดดี หวัดดี เดี๋ยวนี่แกแต่งคอสเพลย์แบบไหนกันวะเนี่ย
แบบต้นทุนต่ำไงครับเน่
โอ้ ยอมใจมันจริงๆเลยเชิญ
เฮ้ยจริงเหรอ ขอเข้าไปก่อนนะครับ เฮ้ยซูซี่ฉันเข้าไปก่อนนะเว้ย
เฮ้ยเรแกจะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
โทษทีคือของมันดีอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะปะโถยฉันน่ะลงทุนกว่าแกเยอะทำไมถึงไม่ผ่าน
เฮ้ยอะไรเนี่ยใครอ่ะ
สวัสดีฉันคือเดมอนเองเดี๋ยวนะคะเฮ้ยลืมได้ไงวันนี้ ใช่แค่นี้แหละ เป็นไงแบบนี้ดีปะ
ก็ดีมามังจะเชิญละเชิญ
โอเค ฉันไปก่อน เจ้า เอ้ย อะไรอ่ะ
ใช่ ออกมาเลยเพื่อนของแกน่ะ
โอ้อะไรวะ
อยากกลับมาที่นี่อีกนะเข้าใจไหม เฮ้ยใครอ่ะ เดี๋ยว หวัดดีผมคือเบบี้ซาจาขอเข้าไปหน่อยสิ เบบี้ซาจานายคือตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอ่ะเนี่ย
เบบี้สัจจามาแล้วเหรอคะว้ายหล่อจังเลยขอลายเซ็นหน่อยสิคะขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ขอลายเซ็นหน่อยนะครับ
ที่นี่ละเชื่อหรือยังอ่ะขอมือถือคืนด้วยนะ
Nice.
เฮ้ยอย่านะ
โอ้ยขอลายเซ็นหน่อยสิ
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
โอ้แบบนี้สิเขายังเชื่อ
เรแบบนี้แหละฉันว่ามันน่าจะโอเคนะ
เออฉันก็ว่าเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
แง่อยู่แล้ว
เฮ้ยไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยเขายังชั่ว
แกจะต้องทำให้ได้นะเรไปเลย
เฮ้ย นี่นายมาข้างหลังฉันทำไมเนี่ยเป็นอะไรอ่ะเปล่าไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยอ่ะ ถ่ายให้หน่อยนะ โหคนอะไรหล่อจริงๆอ่ะเออฉันรู้ เฮ้ยแล้วทิ้งมือถือทำไมวะเนี่ย
เฮียคะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะเฮีย
อ๋อได้สิเดี๋ยวฉันจะเซ็นให้นี่ เรียบร้อยครับ เอาไปเลย ฮะ ใครทิ้งขยะแถวนี้วะ เฮ้ย ฉันขอโทษใหญ่นี่ เดี๋ยวโดนเลย Nope. เฮ้ยใครอะ มิสเตอรี่ซาจา ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมครับโอ้ก็ได้แต่ว่านายจะต้องพิสูจน์ก่อนว่าเป็น K-pop Demon Hunter หรือเปล่า ได้ เฮ้ยโอ้นี่ปลอมตัวได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้เจ๋งมากเลยถ้าอย่างนั้นทำแบบนี้ได้เปล่า เฮ้ยแล้วแบบเนี้ย นี่มือข้างเดียวทำได้ไหม อุ้ยแค่นี้กระจอกสองข้างก็ยังได้เลย เฮ้ยทำได้ไงวันนี้สุดยอดเลยนะเออแงอยู่แล้วไอ้โซซี่ฉันว่าฉันมีแผนแล้วไปเหอะไป เยอะโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอ่ะสวัสดีครับคือผมมิสเตอรี่ซาจาบอยโอ้ซาจาอีกแล้วเหรอเย้ยฉันเป็นแฟนนายจริงๆเลยสุดยอดอ่ะนี่ขอลายเซ็นหน่อยสิอ๋อได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ว้าวอุ้ยสุดยอดเลยขอบใจเนอะเดี๋ยวนี่อ่ะขอถ่ายรูปหน่อยสิว้าวคนอะไรโคตรหล่อเลยอ่ะเฮ้ย อุ้ยกระดาษทิชชู่ติดเท้าได้ไงอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่นายไปถ่ายเซลฟี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เฮ้ยทำไมมีสองคนมาเนี่ยเดี๋ยว
เรจะไปก่อนนะ
เฮ้ยโซเซ รอด้วย เฮ้ยหาจริง ว้าวขอบใจมากเลยนะช่วยฉันไว้จริงๆอ่ะแงอยู่แล้วอ่ะไว้เจอกันนะ
อ้าวดีอ่ะนี่ตั๋วค่ะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะขอบใจมากเลยนะแต่ว่าเธอคือซุปเปอร์ฮีโร่ปะเนี่ย
ฮะ แต่งตัวขนาดนี้ยังไม่เชื่อกันอีกเหรอวะ และแบบนี้แหละจะเชื่อหรือยัง
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเธอเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
โอ้โหสุดยอด ว้าวเธอนี่มันซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเฮ้ยสุดยอดสุดยอดเชิญเลยจ้า
เฮ้ยถอยไปพวกกาก
ฮะ โอ้
ฉันไม่อยากจะคุยกับคนกากๆอย่างแก
โอ้เจ๋งเนาะ นี่เธอฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ หวัดดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
เย้ยเป็นไรปะเนี่ย
อันนี้ค่ะได้แล้ว
เออตัวอย่างงั้นเหรอ แต่ว่าที่เนี่ยสำหรับซุปเปอร์ฮีโร่นะ
โอ้
คือ
ได้เดี๋ยวฉันโชว์ให้ดู หนักว้าย
นี่ไงล่ะ
ว้าวว้าวสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
โอ้นี่แกเอารถของฉันคืนมา สำนักหน้าแล้วไหมล่ะว้าว
เฮ้ยแก เป็นอะไรหรือเปล่าวะฮะ
เย้ย โดนดีแน่ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ
เฮ้ยตายสิวะนี่เรไปกันเถอะเร็วเข้า
โอเค รอจุ๊กๆรอเนี่ย เฮ้ยเจ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะอ้าวสวัสดี
สวัสดีนี่ค่ะตั๋ว
โอ้โอเคคุณคือซุปเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้แง่อยู่แล้วเลยค่ะนี่เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูนะ
อ๋อโชว์เลยจ้ะ
มาแข่งกันเลยดีไหมล่ะ
ได้ เฮ้ยมาถึงแล้ว
นี่ฉันรอนานมากเลยนะกว่าจะมาได้
โอ้ก็ได้ก็ได้เชิญเข้าไปเลย The Flash
ขอบใจมาก
โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยเรพอแกทำบ้าอะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน ฟังนะเดี๋ยวเราจะแข่งวิ่งกันน่ะมาเร็วมาดูกันเร็ว นี่เธอมาเร็วเข้า
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เฮียจะรออะไรเล่ามานี่เลยฮะอะไรกันฟะเนี่ย เยอะอะไรอะ อ้าวพร้อมนะครับแข่งวิ่งกัน อ้าวพร้อมนะครับ ไปได้
เฮ้ยมันวิ่งไปโน่นเนี่ยฉันก็แค่รอที่นี่จริงไหม
เออดี เฮ้ย
โอ้ย
ออกไปซะ โอ้ยเยซูซี่ไหนเธอบอกว่าแผนนี่มันจะสำเร็จไงอะ เฮ้ยหวัดดี เจ้ยโอ้โหหมาไม่สู้ไม่เสียงเลย เน่ตัว โอ้โหสุดยอดเลยนะดร.สเตรนจ์แต่นายน่ะ คือตัวจริงๆหรือเปล่า
ว้าวอะไรกันล่ะเนี่ยผมกลายเป็นเด็กเลยอ่ะปล่อยผมนะ
เออได้ เป็นไง ว้าวสุดยอดขอบคุณมากเลยนะดร.สเตรนจ์เชิญเข้าไปเลยครับ <laughs> โอ้ยเกือบไปแล้ว เฮ้ยแกเห็นหรือเปล่าอ่ะสุดยอดเลยนะฉันเองก็อยากจะเป็นแบบนั้นบ้างอ่ะไปเหอะ
เฮ้ยแกดูนั่นดิ
อะอะไรโอ้ยเจ้าหมาน้อย เฮ้ยมันด่าฉันว่ะแก ไปเหอะ เขาจะเฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ
หวัดดีฉันคือด็อกเตอร์สเตรนจ์ ขอเข้าไปดูหนังหน่อยเด็
อ๋อได้แต่ว่าเธอเป็นตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะไหนช่วยดูดิ
เออได้แบบนี้เลยนี่ดูดิ เฮ้ยไอเร
โอ้คนนี้สวยนะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะนี่เอานี่ไปเลย แค่นี้แหละนะ
ได้
เฮ้ยจริงอ่ะเนี่ยโอ้สุดยอดเลยอ่ะเธอเป็นด็อกเตอร์สเตรนจ์ เออใช่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวจะไปไหนไม่ทราบคนหลอกลวงเอ้ย เฮ้ยนี่แกทำตัวแบบนี้นิสัยไม่ดีนี่หว่าปะโถยไปกันเถอะ ฮึบอุ้ยสวัสดีครับ
หวัดดีค่ะ
ขอโทษนะคุณไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่นะเข้าไม่ได้นะครับ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะ โอ้นี่ค่ะฉันเป็นลูกของทอเองนะคะ
โอ้เฮียทอเหรอโอ้แต่ว่าคุณคือ
เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู <laughs> เป็นไงเชื่อแล้วหรือยังล่ะ ยังอีกเหรอ
ไม่ฉันยังไม่เชื่อ โถ่ย โอเคเชื่อแล้วก็ได้ เชิญเลยครับ อ๋อหวัดดีนะหวัดดีเอานี่ไปเลย แล้วนายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ปะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยอย่าเคาะดิเป็นซุปเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าอ๋อเป็นนี่ดู นี่มันอะไรวะเนี่ย ก็ค้อนไง เฮ้ยนี่แกเร็วเข้า
อ๋อได้เลย นี่ไงล่ะ
นี่ทุกอย่างเข้าตามแผนแล้วล่ะเดี๋ยวช่วยดู ดีอาเชิญ
เฮ้ยเรแกจะไปไหนอะเร ลงมาเลยลงมา อุ๊ยเร เฮ้ยยังไม่ตายโหงใช่ไหมวะ
อุ๊ยเธอ
อุ๊ยเร ขอโทษนะคะ ให้ตายสิเร
อย่ารู้แล้ว โทนี่สตาร์ค ว่าไงซุปเปอร์เคน นี่ไปทำอะไรมาผอมลงหรือเปล่าเนี่ยโหสุดยอดเลยอะสูทนี่ไปตัดที่ไหนมาโอ้โหดูดีเหลือเกินนะเดี๋ยวก่อนนายน่ะเข้าไม่ได้ เอาอะไรวะ อ๋อก็ดีเนี่ย ได้เดี๋ยวโชว์ให้ดู
เรขอดูหน่อยดิว่าไง
นี่ไงแบบนี้เชื่อยังโอ้เดี๋ยว